Inzektor การ์ดซีรีส์ที่ได้รับแรงบันดาลใจอย่างยิ่งมาจากแฟรนไชส์ Kamen Rider หรือ Mask Rider นั่นเอง โดยส่วนใหญ่แล้วต้นแบบหลายๆใบจะมาจากซีรีส์คาบุโตะเป็นหลัก ผสมกับซีรีส์อื่นบ้างแบบประปราย โดยจะมีทั้งฝั่งไรเดอร์และตัวร้ายในเรื่อง มาใช้ในการออกแบบ ยกเว้นไอ้การ์ดนี้ ไอ้รวมพลังถือปืนใหญ่เนี่ย นี่มันของฝั่งซูเปอร์เซนไตชัดๆ และในเมื่อพวกมันนั้นได้รับแรงบันดาลใจมาจาก Kamen Rider ทำให้ monster ทั้งหมดจึงเป็น monster เผ่าแมลงธาตุมืด ลูกเล่นหลักๆของซีรีส์นี้ก็คือการทำ combo ให้ monster Inzektor นั้นเอาการ์ด monster มาสวมใส่เพื่อเสริมความสามารถให้ตัวเอง โดยจะเน้นสวม Inzektor กันเอง และเผ่าแมลงเป็นหลัก
Okay.
โดย monster effect ใน deck หลักของซีรีส์นี้ทุกใบจะมีเอฟเฟกต์ที่ว่าเมื่อมันกลายเป็นการ์ดสวมใส่ monster ที่สวมใส่มันนั้นจะได้รับผลอะไรบ้าง นอกจากนั้น monster ที่เลเวลไม่เกิน สี่ พวกนี้จะมีเอฟเฟกต์ที่ทำให้เรานั้นสามารถเอา monster Inzektor จากที่ต่างๆตามที่ระบุไปสวมใส่ให้พวกมันได้อีกด้วย
Wow.
แต่ในขณะเดียวกันพวกที่เลเวล ห้า ขึ้นไปจะมีเอฟเฟกต์ที่ทำให้ตัวมันเองนั้นกลายเป็นการ์ดสวมใส่ให้กับ monster Inzektor ได้เอง โดยไม่ต้องพึ่งพาเอฟเฟกต์ของการ์ดใบอื่น ในส่วนของ S Card ชูโรงซีรีส์นี้มีน้อยมาก นั่นก็คือสอง Monster Exceed อย่าง Inzektor Exa Stack กับ Inzektor Exa Beetle ซึ่งเอฟเฟกต์ของทั้งสองใบนี้จะมีความคล้ายๆกัน โดยที่ตัว Stack นั้นสามารถถอด overlay เพื่อขโมยเอา monster บนสนามหรือในสุสานของอีกฝ่าย มาทำเป็นการ์ดสวมใส่ให้มันได้ ส่วน Beetle ถ้ามันถูกอัญเชิญ Exceed มันสามารถเอามอนจากสุสานไหนก็ได้มาทำเป็นการ์ดสวมใส่ แต่ Beetle จะพิเศษกว่าตรงที่มันมีเอฟเฟกต์ที่จะถอด
Wow.
overlay ออก แล้วเลือกการ์ดบนสนามแต่ละฝ่ายอย่างละหนึ่งใบส่งลงสุสานได้อีกด้วย ซึ่งตรงนี้นอกจากจะใช้ป่วนอีกฝ่ายได้แล้ว ยังเอาไว้ทำ combo กับพวกการ์ด Inzektor ที่มีเอฟเฟกต์ที่จะทำงานต่อเมื่อมันอยู่ในสุสานหรือถูกส่งลงสุสาน
Okay.
โดยรวมแล้วซีรีส์นี้เล่นไม่ยาก แต่ก็ไม่ง่ายขนาดนั้น monster หลายๆใบมีค่าพลังตั้งต้นที่ต่ำมาก ต้องพึ่งพาการ์ดสวมใส่เป็นหลัก แถมการอัญเชิญ Exceed ของซีรีส์นี้ที่เป็น S Card นั้นค่อนข้างจะยุ่งยากพอสมควร แล้วด้วยการที่มันพึ่งพาการ์ดสวมใส่มากขนาดนี้ จุดอ่อนที่เห็นได้ชัดที่สุดของซีรีส์นี้ก็คือการโดนถล่มแผงหลังจนใช้งานไม่ได้นั่นเอง ซึ่งการ์ดสายนี้ก็มีเพียบเลย
Oh no!